เข้ามาใหม่อีกหนึ่งลำเลยนะครับ สมาชิกรถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านแท้ๆครับ กับคันนี้เลย Honda Jazz หนึ่งจุดห้า V Auto ปี สองพันสิบสอง ครับ ไม่ได้แท้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ ได้สีขาวชุดสเกิร์ตสวยๆ หล่อๆ รอบคันมาด้วย รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ เดี๋ยวให้เซลล์น้ำดูแลทุกขั้นตอนครับ ซื้อสดก็ดีจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก จัดได้ทั่วประเทศครับเพื่อนๆ ที่นี่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่เน้นรถคุณภาพ รับประกันหลังการขายอย่างแน่นอน สบายใจหายห่วง ใครตามหาแจ๊สราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดได้จัดเลยนะครับเพื่อนๆครับ รีบนะครับผม ใครสนใจสามารถวิดีโอคอลได้นะครับ นัดหมายกันได้ครับ ไม่ผิดหวังครับที่นี่หลังบ้านดูแลอย่างดีครับเพื่อนๆ หน้าร้านบริการสุดคุ้มค่า เซลล์ดูแลทุกขั้นตอนไม่มีปัญหาครับ ออกได้ไม่ได้ยังไงเราดูแลเต็มที่ทุกเคสครับเพื่อนๆ สนใจโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ด่วนด่วนแจ๊ด